สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับผม อยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะพาไปสัมภาษณ์อาจารย์ตีหน่อย สวัสดีครับอาจารย์ตี
สวัสดีครับ
ได้ข่าวว่า อ่ารถดำบริษัทนี้เจ๊งใช่ไหมครับ ฮะ
ยังเพิ่งเริ่มต้น
ฮะ
ยังเพิ่งเริ่มต้น
เอาได้ข่าวว่าเจ๊งอ่ะ
เจ๋งเออเจ๋งเจ๋งครับ
อ่าเจ๊งไม่ใช่เจ๊ง
เจ๋งเรื่องเจ๋ง ถ้าเจ๋งเรื่องเจ๋งแน่ครับ
อ่า เจ๋งว่าเทปากบ่อนี่ ดินเหนียวไม่มีติด
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ยะคันอื่นนี่จอดแซะดินระนาวใช่ไหม
ครับ
แต่รถบริษัทคันนี้ไม่แซะ
ครับ
ทำไมอ่ะ
มีของดีอยู่ในดำครับ
เฮ้ยของดีแบบไหน ผมเล่นรถมาสิบกว่าปีแล้ว
ครับ
ผมยังไม่เคยเจอเลย ไอ้แบบเทแล้วก็วิ่งออกเลยดินเหนียวเนี่ยแบบนี้ติดดีนะเนี่ย
ครับ
เนี่ย
ดินเหนียวดินเลนดินแฉะอะไรก็แล้วแต่ไม่มี
ดินเหนียวเปียกๆดินนี้ติดดีมากเลย อ
ตั้งแต่ทำมารอบเดียวก็ไม่
ี นี่ครับรถดำที่ว่าคือคันนี้ครับจานตีว่าเจ๋งขนาดเลย วิ่งดินเหนียวเปียกๆไม่ต้องแซะดินครับ เอ๊ที่ไม่แซะนี่คนขับขี้เกียจหรือเปล่า กลัวไม่ได้เที่ยวหรือเปล่าครับไปเดี๋ยวรอชมรอชม เดี๋ยวทดสอบให้ดูเลยนะ ใส่โซ่เสร็จแล้ว เอาแบบดินเหนียวเหนียวเลยนะฝุ่นฝุ่นฝุ่นว้าได้ยัง เอาอีกเหรอ
ไปนิดนึงครับ
เอาดินตรงไหนเหนียวเหนียว
เดี๋ยวลงไปข้างล่างนู่นเลยครับ
บอ
ครับเอาแบบแท้ๆเลย
เอาแท้ๆเลยเนาะ
ครับ
เอาแบบดินเหนียวแบบมีน้ำด้วยเนาะ
ครับ
อืออยากรู้เหลือเกินว่ารถดำคันนี้มันกระบะมีดีอะไร ปูสเตนเลสมาหรือเปล่า
เดิมๆครับ
ฮะ เดี๋ยวจะพาไปชมครับ มันเจ๋งของเขาจริงๆไหม เดี๋ยวทุกคนเห็นแล้วเบื่อทุกคนอยากจะทำเหมือนเขานะครับ เผื่อชอบครับ
ครับขอ
พอแล้ว
เอารถออกให้ผมผมจะ
เดี๋ยวผมมารถกระบะออกก่อน
นี่เลย
อ๋อ ครับครับ โอเคพี่ ครับผม เอาแค่นี้ก่อนพี่ ครับ โอ้หนึ่งล้านหกแสนครับคันนี้ ใครสนใจ เดี๋ยว ดินนี้เหนียวไม่พอครับ ไปเอาเหนียวกว่านี้อีก ตรงไหนเหนียวตรงไหนเหนียว เอาแบบเหนียวเหนียวไปเลย โอ้โห สระลูกนี้ไหม สุดจัดไปเลยครับ เออนี่แหละเหนียว อู้ เหนียวพอไหมเหนียวพอไหม เออนั่นแหละ สุดยอดเลยนั่นแหละเหนียวแล้ว ได้เลยนะ เออ เหนียวเหนียวเหนียว นั่นแหละ เดี๋ยวพามาดูว่าเหนียวไม่เหนียว อือ โคตรโคตรเลยเลยนี่ โคตรเหนียวเลยแหละ ติดกระบะดีคักนี่ อือ นี่แหละครับ ต้องวางแรงๆหน่อยนะ ต้องวางแรงๆหน่อย
ครับ ได้
ไม่ติดเลย
ไม่มีติดแม้แต่นิดเดียวครับ
เฮ้ย
เทปุ๊บปุ๊บ
จริงๆนะ
ครับ วิ่งสามร้อยกว่าเที่ยวไม่เคยแค่ดำแม้แต่เที่ยวเดียว
สามร้อยกว่าเที่ยวไม่เคยแค่ดำ
ครับ
เอ้ย เขามีของดีอะไรเนี่ย เดี๋ยวเรารอชมครับเผื่อจะได้ไปทำตามครับ คนขับจะได้ไม่ต้องเหนื่อย
แล้วมันจะได้ไม่เสียฝาท้ายไม่เสียอะไรหลายหลายอย่างนะเพราะว่ามันไม่ติดเราก็ไม่ต้องตีดำ
อ๋อ ครับ
ข้อดีของมัน
คันนี้ขนาดดินเหนียวนะเนี่ยดินเหนียวนะเนี่ย
สุดๆเลยครับเนี่ยสระนี้ทั้งสระ
ตรงนี้วิ่งกี่คัน ตรงนี้วิ่งกี่คัน
วิ่งสองคันครับ
สองคัน
อีกคันหนึ่ง อีกคันหนึ่งสองสามเที่ยวแคะสองสามเที่ยวแคะ
อ่า
เต็มแต่คันนี้ตั้งแต่วิ่งมาไม่เคยแคะดำแม้แต่ครั้งเดียว
อ่า เทแล้วก็มาเอาดินเทแล้วมาเอาดินเลย
ครับ ครับ
ว้าย อย่า มันเจ๋งขนาดนั้นเลยอ่ะ เดี๋ยวรอดูครับ นี่นี่ทดสอบให้ดูเลยดินเหนียวจัดเลยดินนี้ โคตรเหนียวเลยครับดูนะครับกำลังถอยรถกำลังปั่นลมครับ มาแล้วมาแล้ว ถ้าได้ผลนี่ถือว่าใครที่ดูคลิปนี้ ผมว่า สมควรเอาไปเก็บไปคิดแล้ว น่าจะไปทำเลยแหละครับ ไม่ต้องเหนื่อยเสะดำ ได้เที่ยวด้วย
ได้เที่ยวแล้วก็
ใส่ดินใส่แบกใส่ยังไงก็ไม่ติด
ครับ
ใช่ไหม
แล้วก็ไม่เหนื่อยคนขับด้วย
อ๋อ
สบายสบาย
ไม่ต้องพกไม้แซะเลยนะ
ครับไม้แตะนี่ขายไม่ออก
เออ ขายไม่ออกเลย
ใช่
วาย
<laughs>
โอ
เดี๋ยวลองดู
้ เรายังยังไม่ได้ยังไม่เห็นนะครับว่ามันเป็นอะไรเดี๋ยวเราใส่ดินปุ๊บไปเทแล้วเราไปดูเลย ว่ามันไหลแบบไหน กระบะเขาสั่งต่อพิเศษมาแบบไหนหรือเปล่า ปูสเตนเลสสามศูนย์สี่หรือเปล่า รอดูรอดู ถอยมาเลย ไปไหนน่ะ เอา ทำไมเกมไม่ถอยมานี่เลย นะ ไอเราก็ไม่อยากจะเชื่อนะ เดี๋ยว ผมยังไม่เชื่อหรอกเดี๋ยวต้องรอดูใส่ดินจริงก่อน อู้ อู้ ใส่แบบไม่ยั้งนะเนี่ยกระแทกแบบนี้มีติดกระบะแท้ๆ ดินเหนียวครับบอกเลยว่าเหนียวจัดครับดินนี้ครับ โอ้ เอ้ย วิ่งสามเที่ยวบอกเลยว่ามีเต็มกระบะแน่ถ้าเจอดินแบบนี้ครับ แต่พี่ตีบอกว่า รถคันนี้ไม่ต้องเซะกระบะ เออ อย่า มันมีดีตรงไหน เอาแมคโครคันนี้ก็ขายนะครับหนึ่งล้านหกแสนนะครับล้านหกแสนถ้วน เอส เค สองร้อย Super X ครับ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย กว่าชั่วโมง เอาไป ไปเราตามไปดูนะ มันเจ๋งยังไง โอ้ โอ้โห แรงซะด้วย โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ไปเทตรงไหนวะ ตามมาดูดิ ตามไม่ทันแล้วครับ เดี๋ยว วิ่ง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  โอ้ ไอ้ตายสิ โทรศัพท์มีกันสั่นหรือเปล่าเนี่ย เทตรงไหนอะ อู้ อู้น้ำไหลไหม โอ้โห จมแล้วเทเลย เทเท โอ้แรงนะวะ เอา โอ้ยจมแล้ว วู้ เรียบร้อย เทเลย ยกไม่ได้ยกไม่ได้เดี๋ยวรอแมคโครก่อน ติดถังน้ำมันเลยอะ ครึ่งล้อครับ อือ ปุงกีแคทครับปุงกีเก่านอก โอ้ เร็วจัด เออ พอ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  โอ้ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตี พี่ตีเดินไปนู่นดีกว่า เดินไปนู่นดึงดึงทางนี้มันจมฝั่งนี้ นู่นเดินไปข้างหน้านะ ท้ายบุกเดินไปนู่น โอเคพี่ต้องเดินไปอยู่ข้างหน้ายืนตรงนี้ แล้วก็เอาบุ้งกีมาอุ้มตรงนี้ดึงไปเลย สบายสบาย แบบนี้ดันไม่ขึ้นหรอกครับเพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ให้แมคโครยืนข้างหลังครับตรงเนี้ย เออหันละ แล้วอุ้มเลย หันละ เอกครับเอกครับเอก เอก อ่าโอเค อ่าไป ค่อยๆ อู้ โอ้ อันตรายด้วยนี่ ว้า ว้า เดินหน้าเดินหน้า เน้นค้านเลยครับ ว้า เอายก ได้เวลาชมแล้วพี่น้อง ติดไม่ติด เฮ้ย ไอ้ยะ โอ้ ไปตายสิ เกลี้ยงเลยครับ สมมติแต่เขาพูดว่ายกดำ ดินไม่มีติดครับ ไม่ติดเลยเมื่อกี้ ออกมาเลยครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ